ตติยเทวสูตรว่าด้วยเทพ สูตรที่สาม สองร้อยห้าสิบเก้า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณคูตคารศาลา ป่ามหาวันเขตกรุงเวสาลี ครั้งนั้น เจ้าลิจฉวีนามว่ามหาลี เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทและประทับนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคทรงเห็นท้าวสักกะจอมเทพหรือพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มหาลี ตถาคตเห็นท้าวสักกะจอมเทพ เจ้ามหาลีได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ผู้ที่พระองค์ทรงเห็นนั้น คงเป็นรูปจำลองของท้าวสักกะเป็นแน่ เพราะว่าท้าวสักกะจอมเทพ ยากที่ใครๆจะเห็นได้ พระพุทธเจ้าข้า มหาลี ตถาคตรู้จักท้าวสักกะด้วย รู้ธรรมที่ทำให้เป็นท้าวสักกะด้วย ทั้งยังรู้ถึงธรรมที่ท้าวสักกะสมาทานแล้วได้เป็นท้าวสักกะด้วย มหาลี ท้าวสักกะจอมเทพ เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน เป็นมานพชื่อมัคคะ เพราะเหตุนั้นจึงได้พระนามว่าท้าวมัคควาน มหาลี ท้าวสักกะจอมเทพ เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้ให้ทานมาก่อน เพราะเหตุนั้นจึงได้พระนามว่า ท้าวปุรินทะทะ มหาลี ท้าวสักกะจอมเทพ เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้ให้ทานโดยเคารพ เพราะเหตุนั้นจึงได้พระนามว่า ท้าวสักกะ มหาลี ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ในกาลก่อน ได้ให้ที่พักอาศัย เพราะเหตุนั้นจึงได้พระนามว่า ท้าววาสวะ มหาลี ท้าวสักกะจอมเทพ ทรงคิดเนื้อความตั้งพันโดยครู่เดียว เพราะเหตุนั้นจึงได้พระนามว่า ท้าวสหัสนัย มหาลี ท้าวสักกะจอมเทพ ทรงมีนาง อสุรกัญญานามว่าสุชา เป็นประชาบดี เพราะเหตุนั้นจึงได้พระนามว่า ท้าวสุชัมบดี มหาลี ท้าวสักกะจอมเทพเสวยราชสมบัติอันมีความเป็นใหญ่ยิ่งด้วยความเป็นใหญ่แห่งเทพชั้นดาวดึงส์ เพราะเหตุนั้นจึงได้พระนามว่า ท้าวเทวานมิทะ มหาลี ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้สมาทานวัตบทเจ็ดประการนี้อย่างบริบูรณ์ เพราะสมาทานวัตบทเจ็ดประการ จึงได้เป็นท้าวสักกะ วัตบทเจ็ดประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง เราพึงเลี้ยงมารดาบิดาตลอดชีวิต สอง เราพึงประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิต สาม เราพึงพูดจาแต่คำอ่อนหวานตลอดชีวิต สี่ เราไม่พึงพูดคำส่อเสียดตลอดชีวิต ห้า เราพึงมีใจปราศจากความตระหนี่ที่เป็นมลทิน อยู่ครองเรือน มีการบริจาคเป็นประจำ มีมือชุ่มเป็นนิจ ยินดีในการเสียสละ ควรที่ผู้อื่นจะขอ ยินดีในการแจกจ่ายทานตลอดชีวิต หก เราพึงพูดคำสัตย์ตลอดชีวิต เจ็ด เราไม่พึงโกรธตลอดชีวิต ถ้าแม้ความโกรธพึงเกิดขึ้นแก่เรา เราก็จะกำจัดโดยฉับพลันทันที มหาลี ท้าวสักกะจอมเทพ เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้สมาทานวัตบทเจ็ดประการนี้ครบบริบูรณ์ เพราะสมาทานวัตบทเจ็ดประการจึงได้เป็นท้าวสักกะ พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า เทพชั้นดาวดึงส์กล่าวถึงนรชนผู้เลี้ยงมารดาและบิดา มีปกติประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล เจรจาแต่คำอ่อนหวาน สมานมิตร ละคำส่อเสียด ประกอบในอุบายกำจัดความตระหนี่มีวาจาสัตย์ ครอบงำความโกรธได้นั้นแลว่าเป็นสัตบุรุษ ตติยเทวสูตรที่สามจบ